ขี้เกียจทำการบ้านนะคะ จ้างให้ทำการบ้านแล้วเราก็แบบ จ้างทำการบ้าน อันยองฮาเซโยค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะทุกคน ว่า เรานะคะขี้เกียจทำการบ้านนะคะเพราะว่ามันเยอะมากแล้วคราวนี้แม่ก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวจะจ้างให้ทำการบ้านแล้วเราก็แบบ จ้างทำการบ้าน จ้างจ้างแบบไหนหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแม่เราก็เลย เอาตัวเราเนี่ยมาที่บิ๊กซีนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจ้างอะไรนะทุกคนกำลังกดเงินว่าไงคะแม่ <laughs> เสื้อสวยมาก คิดเอา ไหนดูซิดูบ้างสิ อุ้ย น่ากินมาก มีสปาเกตตี้ด้วย สปาเกตตี้สองไปสั่งกันนะคะทุกคนน่ากินมาก
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พิซซ่าของเราก็มาแล้วมาเป็นเซตเลยนี่เป็นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ไก่นะ แล้วก็พิซซ่านะคะ ก็คือน่ากินมากทุกคน หอมด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วดูทุกคนน่ากินมากสปาเกตตี้
มัดผมรวบไปข้างหลังไป โอเคพร้อมแล้วก็กิน ร้อนอ่ะ ก็คือจะบอกว่าที่นี่นะทุกคนเลือกได้หลายรสเลยนะสปาเกตตี้เนี่ยก็คือจะมีหลายอันเลยนะเช่นสปาเกตตี้พวกแบบ ใส่กุ้งใส่อะไรแต่ด้วยความที่เรานะคะชอบจะกินกินสปาเกตตี้ที่มันเป็นแบบอะไรอ่ะให้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นสีขาวๆครีมนะคะทุกคนอร่อยดี อืม อร่อยมาก ว้าว อืม คือ ไก่น่ากินมากแล้วคือเป็นรสอ่อน เมื่อกี้ตัวเองสั่งเป็นรสอะไรนะจำไม่ได้แล้ว อ่าทุกคน อร่อยไม่ไหวจังหวะ น่ากินมาก อืม เผ็ด อืม เหมือนไก่ที่เป็นซอสเกาหลีผสมมาทุกคน
อืม อร่อย อืม อร่อย อืม อร่อยมาก ก็คือมันแบบหวานๆก็เผ็ดนะเผ็ดในระดับแบบประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เผ็ดมาก อร่อยมาก และต่อไปนะคะจุดเด่นของเราทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าจุดเด่นเนี่ยร้านพิซซ่าจะไม่มีอะไรได้ไงไม่มีพิซซ่าได้ไง ว้าว เลยเนาะ เราจะมาตักกัน อันนี้ก็หน้าอะไรไม่รู้นะทุกคนจำไม่ได้ละแต่ว่ามันมาเป็นเซตเลยอร่อยน่าจะอร่อยนะ อร่อยอยู่แล้ว ตักใส่ใน ถ้วยอะไรคะจาน บอกเลยว่าไม่ใช่ช้อนค่ะ เราจะไม่เป็นผู้ดีนะคะหนึ่งสองสาม อืม อืม เราต้องเพิ่มความเผ็ดด้วยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวไม่อร่อย ไปได้ ไม่เผ็ดไม่อร่อยเลยจริงๆ อืม อืม มันอีกว่าอร่อยใส่อีกนะ โอ้ นะคะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็กินเสร็จเรียบร้อยอิ่มมากนะคะแล้วก็เอาไปอีก เอาไปกินที่บ้านอีกนะคะพ่อแม่บอกว่า เดี๋ยวไปที่บ้านแล้วจะอยากกินอีกนะคะทุกคนซึ่งปกติก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยสั่งมาอีกค่ะหนึ่ง เอาไปกินที่บ้านนะคะทุกคน
นะคะทุกคนคือเราต้องพูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่า คนที่มาที่เนี่ยคือคือส่วนมากก็จะมานั่งทำการบ้านจะเป็นแบบนักศึกษาอะไรแบบนี้มาทำการบ้านหรือว่าแบบมาทำพวกงานต่างๆนะคะทุกคน อันนี้เราขึ้นมาชั้นน่าจะชั้นสามนะคะคนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าชั้นข้างล่างนี่คือคนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะทำการบ้านกันนะคะทุกคน มา การบ้านอะไรบ้างมาดู อย่างแรกเลยเขียนชื่อ เราต้องพูดเบาๆหน่อย เขียนชื่อแป๊บนะคะทุกคน ชื่อ แค่เริ่มเขียนชื่อก็ง่วงนอนแล้ว ฉัน ค่ะเรามาดูกันว่าวิชาแรกนะคะจะเป็นวิชาอะไรนะคะถ้าเป็นวิชาภาษาไทยนี่อ่ารู้ๆกันอยู่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนี้ทำในสมุดนะคะสมุดเราไม่ได้เอามานะไปทำที่บ้านอ๋อภาษาอังกฤษแว้ว ภาษาอังกฤษวิชาแรก อ่า เขียนชื่อก่อน โอเค เรามาดูกันว่าภาษาอังกฤษจะมีอะไรบ้างโอ้ แค่เริ่มต้นมาก็ให้อ่านเนื้อเรื่องแล้วนะคะทุกคน ดู เนื้อเรื่องแล้วคือภาษาอังกฤษค่ะ รีบหา อ่ะ โอ้โหมีหลายเรื่องด้วยนะประเด็น เออมีอีกแล้ว สวดเยอะ มีอีกค่ะเป็นแถวเลยทุกคนให้อ่าน อันนี้น่าจะอ่านเสร็จแล้วนะคะอ่านเสร็จแล้วก็ให้มาเช็คถูกว่าจากเนื้อเรื่องที่คุณอ่านมาจะเป็นยังไงว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ถูกหรือไม่นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ลงไปเอาเขาเรียกว่าเป็นเซตผลไม้นะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตลอยมาให้ด้วยคือน่ากินสุดๆไปเลยนะคะทุกคนนี่สรุปก็คือไม่ได้มาทำการบ้านละมั้ง นะทุกคนก็คือน่ากินมากเดี๋ยวเราก็จะมาเทกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกัน เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเทกันเลยทุกคนแล้วนะหนึ่งสองสาม เทตรงนี้ ว้าวอุ้ยมันไม่ใช่ช็อกโกแลตมันเป็นน้ำผึ้ง แล้วก็เทตรงนี้ด้วยนะทุกคนเราเห็นในรูป ว้าว น่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคนทุกคนมาดูนี่น่ากินมาก นี่ทุกคนน่ากินมาก นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เทไปแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ ออกมาแบบนี้เลย น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มากินกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ กินกันทุกคน
ทุกคน อืม น้ำย่อยๆแบบนี้ มากินกัน หนึ่ง สอง สาม อืม อร่อย อร่อยมาก
ลืมไปว่าเขามีซอสมาให้นะทุกคนแล้วก็ กินแบบผู้ดีอีกหนึ่งอัตรา มันใช้ยากมากเลยนะทุกคน อืมนี่ได้แล้ว จริงๆอีกก็ได้นะทุกคน น้ำผึ้งอร่อยมาก อืม เราก็ดูเราก็ดูน้ำผึ้งใกล้ๆนี่ไง อืมอร่อย ต่อไปเรามากินผลไม้บ้าง เราก็ไม่เคยกินนะทุกคนแบบเอาผลไม้มากินกับน้ำผึ้งอ่ะเราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ว่ามันจะอร่อยไหมเรามาดูกันทุกคน อืม ต่อไปเป็นแก้วมังกร กินกัน
จิ้มกับ เอ่อ น้ำผึ้งนะคะ มาลองกินกัน อืม อร่อยมาก คั่วจากน้ำผึ้ง เออ เหมือนเคยเห็นอยู่นะ น่าจะอร่อยนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม อืม อร่อย กับขนมปัง ขนมปังโรยน้ำผึ้ง เดี๋ยวมาโรยกันด้วยนะ อืม น้ำผึ้งยั่วๆจ้า อร่อยมากเลย อืม เวอร์เกินนะ อืม อร่อยมาก กินไปทำการบ้านไปกันนะคะทุกคน อืม
แล้วทุกคนดูวิวข้างล่างสีสวยมาก เนี่ยมีชิงช้าสูงๆให้นั่งด้วย เอาละค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย